สวัสดีค่ะ พบกันอีกกับ Chu Thai Uk วันนี้เราจะพามาชมสวนพริกของเราที่ปลูกในต่างแดนกันค่ะ เราปลูกพริกในเรือนกระจกค่ะเพื่อนๆ ถ้าปลูกข้างนอกก็ไม่เหลือค่ะ ตายหมดเพราะว่าผ่านหน้าหนาวมาอย่างทรหดค่ะ เราจะเก็บต้นพริกเก่าเนี่ยไว้ได้ถึง 3 ปีค่ะ ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุกๆหน้าร้อนค่ะ ที่เห็นมีแต่ต้นโดเด มีแต่ก้านไม่มีใบไม่มียอดเนี่ยคือว่าเราตัดทิ้งค่ะ พอเราเก็บผลผลิตหมดแล้ว แล้วก็เข้าหน้าหนาวใบเขาเนี่ยจะร่วงหมด ก็ใบจะออกสีเหลือง ต้นเขาก็จะเฉาเพราะว่าก็ทนหนาวไม่ได้ ที่ว่าเหมือนต้นจะตาย เพื่อนๆอย่าถอนทิ้งนะคะ ยังเก็บไว้ก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยตัดยอดทิ้งไปเลยค่ะ เหลือแต่ตอแบบนี้แบบที่เราทำเนี่ยค่ะ อย่าให้ยอดเนี่ยเขาเน่าตายคาต้นค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อราค่ะ ถึงต้นจะเป็นสีน้ำตาลแล้วไม่ต้องกังวลค่ะ ทีนี้พอหน้าหนาวเริ่มจะหมดแล้วเข้าสู่ฤดูสปริง ในเดือนประมาณมีนาเมษา ต้นพริกที่เราตัดยอดเอาไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มไล่จากสีเขียวจากโคนต้นขึ้นมาใหม่ค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปลายที่เราตัดค่ะ แล้วเขาก็จะผลิแขนงใหม่ ผลิใบใหม่ แล้วก็ผลิยอดออกดอกเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จะมองเห็นว่ายังมีปลายสีน้ำตาลที่เราตัดยอดทิ้งก่อนหน้าหนาวค่ะ และเขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่ค่ะ เราจึงนำมาแชร์เผื่อให้เพื่อนๆทำตามแบบเราค่ะ เราเก็บต้นเก่าเอาไว้แบบนี้ 3-4 ปีก็ยังดกเหมือนเดิมค่ะ ออกดอกดกมากออกลูกดกมากๆเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ณ ตอนนี้เดือนเมษายน ก็เริ่มออกดอกออกใบใหม่ค่ะ ยังไม่เต็มต้นดีค่ะ เดี๋ยวรออีกสักเดือนเขาก็จะออกเต็มต้นเลยค่ะ แล้วก็ออกดอกก็ติดลูกเลยค่ะ ก็เหมือนกับการทำสาวให้ต้นพริกใหม่อะค่ะเพื่อนๆ ส่วนตอพริกต้นไหนที่เขายังไม่แตกแขนงใหม่ เราก็รอเขาก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอร้อนได้เต็มที่เดี๋ยวเขาจะแตกไปเองค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ก็นำมาแชร์บอกต่อแก่เพื่อนๆ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเก็บต้นพริกเนี่ยเอาไว้หลายๆปีแบบเราค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ
What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy.